สวัสดีครับ พบกับลุงเบิ่ม เกษตรยุคใหม่คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงเบิ่มสิมาเว้าถึงการพัฒนา สายพันธุ์วัวชาโลเล่ แบบ เลือดบ่สูงนะครับ ผมว่า เอฟ ซี ของผมเนี่ย อายุประมาณยี่สิบกว่า ถึงสามสิบกว่าเป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ที่ สิเลี้ยงงัว นะพี่น้อง ที่สิเลี้ยงงัวแล้วก็ พัฒนาสายพันธุ์งัวนะครับ การเลี้ยงงัวชาโลเล่ การเลี้ยงงัวชาโลเล่นั่น อ่า หลายคนก็คือสิเข้าใจว่า ต้องใส่เลือดร้อยอย่างเดียวค่อยสิเอิ้นว่าพัฒนาสายพันธุ์บ่ครับพี่น้อง เลือดต่ำๆนะครับกับก็เอิ้นว่าพัฒนาสายพันธุ์คือกันนะพี่น้อง เอาแบบของลุงเบิ่มเลยเนาะครับเนาะ ลุงเบิ่มพัฒนาสายพันธุ์งัวชาโลเล่นะครับ ลุงเบิ่ม สิเลี้ยงงัวชาโลเล่เนี่ย เลือดบ่เกินหกสิบสอง เพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าลุงเบิ่มเคยเลี้ยงงัวชาโลเล่ เลือดเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันเลี้ยงยาก การจัดการ ก็แตกต่างนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยทนร้อน การจัดการของลุงเบิ่มสำหรับเลือดเก้าสิบสามนั่น ตีห้าต้องอิ่มนะครับตีห้าหกโมงนี่ต้องอิ่มแล้วนะพี่น้อง นั่นก็คือต้องให้อาหารข้นเป็นหลักนะครับ ที่เหลือก็เป็นหญ้านะพี่น้องพอกินอิ่มปุ๊บเนี่ยเพิ่นสินอนอย่างเดียว เพิ่นสิบ่ค่อยขยับตนโตเพิ่นปานใดนะครับเพราะว่า ก็สิบ่ให้ ก็สิบ่ให้เพิ่นนั่น เมื่อยนะครับ สิคอยออมแรงไว้ พี่น้องเคยเห็นอันหมีขั้วโลกเหนือบ่ช่วงอากาศร้อนน่ะมันสิบ่ขยับนะ คือสิ เฮ็ดให้ต้นโตน่ะบ่เมื่อยแล้วก็บ่ออกเหื่อบ่ร้อนนะครับ งัวชาโลเล่ก็คือกันนะพี่น้อง ก็สิบ่ขยับเลยนะครับ นอน แล้วก็ต้องอาบน้ำให้ตลอด นี่คืออากาศร้อนนะครับ ถ้าหากอากาศเย็นหน้าหนาวก็ไคแน่นะพี่น้อง แล้วตอนเย็นล่ะ ตอนเย็นก็เฮ็ดคือกันนะครับ ให้อาหารคนแล้วก็ให้หญ้าให้ฟางคือกัน คือให้กินแบบ เฮ็ดเวลาให้หน่อยนะพี่น้องเฮ็ดเวลาให้หน่อยให้กินแบบเร็ว ให้กินเร็วอิ่มเร็วนะครับ แต่ลุงเบิ้มบ่ได้พัฒนานะนำขึ้นมาเลี้ยงในช่วงพ.ศ. ห้าสิบแปด เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ พี่น้องบ้านเฮาน่ะฮิตนะครับ ฮิตเล่เลือดร้อย ลุงเบิ้มก็เลยเอาขึ้นมานะครับ หลายคนก็มาเบิ่ง เบิ่งเล่เลือดเก้าสิบสามเล่เลือดร้อยเพิ่นว่า แต่มามาเห็น อ่าวิธีการเลี้ยงแล้วบ่มีไผเอาจักคนเลยนะครับ เลือดแปดสิบเจ็ดมีบ่มีนะครับก็บ่มีคนเอา สูงสุดบ่เกินเจ็ดสิบห้า แต่ตอนนี้บอกให้ลุงเบิ้ม เฮ็ดงัวใส่ใหญ่คือเก่าได้บ่ ลุงเบิ้มก็เลยว่าสิเฮ็ดงัวใส่ใหญ่นะครับ ออกมาเป็นคืองัวที่ อ่าผมเคย เคยเฮ็ดมานะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นซูโม่บ่ว่าสิเป็นชูใจ เดี๋ยวผมสิเอาภาพลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่างัวที่ผมพัฒนา มาแล้วเนี่ยเป็นแบบใด การพัฒนาสายพันธุ์ งัวชาโลเล่บ่จำเป็นต้องเลือดสูงนะครับเพิ่นก็เอิ้นว่าพัฒนาคือกันแต่พัฒนาแบบใดเลือดค่อยสิบ่สูง อ่าก็คือ มีแม่พันธุ์เลือดห้าสิบ ก็ต้องหาพ่อพันธุ์เลือดห้าสิบ แล้วลูกออกมาก็สิเป็นห้าสิบ แม่ห้าสิบพ่อห้าสิบลูกก็ห้าสิบ ถ้าแม่ห้าสิบ พ่อเจ็ดสิบห้า ลูกออกมาก็สิเป็นหกสิบสอง หกสิบสองนี่ก็คือโคพันธุ์ตากนะพี่น้อง ถ้าเป็นอ่าอยู่ที่ฝรั่งเศสเพิ่นเอิ้นงัวชาเบ พี่น้องเคยเห็นอ่าพันธุ์ อ่าสายพันธุ์งัวชาเบบ่ ชาเบคือชาโลเล่ผสมกับบราห์มันนะครับเพิ่นเอิ้นชาเบ แต่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นโคพันธุ์ตาก บ้านเฮาก็ยังเข้าใจว่าการพัฒนาสายพันธุ์งัวยุโรปจะต้องผสมเลือดร้อยเลือดร้อยเลือดร้อย นะครับ คือบราห์มัน แล้วก็ชาโลเล่เลือดร้อยออกมาเป็นห้าสิบ นะถ้าเป็นตัวเมียเฮาก็ผสมชาโลเล่เลือดร้อยออกมาเป็นเจ็ดสิบห้า ออกมาเป็นเจ็ดสิบห้าเป็นตัวเมียเลือดเจ็ดสิบห้าผสมชาโลเล่เลือดร้อยก็เป็นแปดสิบเจ็ด นี่คือความเข้าใจว่าการพัฒนาสายพันธุ์ชาโลเล่ต้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้ จริงๆแล้วบ่แม่นนะพี่น้อง พัฒนางัวสายพันธุ์ชาโลเล่บ่จำเป็นต้องเลือดสูงนะครับ คือลุงบ่มเฮ็ดอยู่คุมื้อเนี่ย เนี่ย ตัวนี้นะครับเลือดเจ็ดสิบห้าลุงบ่มใส่บราห์มันออกมาแบบเนี้ยเขาก็เอิ้นว่าพัฒนาสายพันธุ์คือกันนะครับ สามารถเป็นแม่บอกได้เลยนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นลุงบ่มผสมบราห์มันนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งตัวหน่อยสีขาวนะพี่น้อง เนี่ย นี่นะครับ ตัวขาวที่หยอกกันอยู่เนี่ย ถ้าแม่นตัวขาวนี่เป็นตัวผู้ นะครับลุงเบิ่มก็สิทับกับตัวแดง ก็สิทับกับตัวแดงน้อยนั่น เลือดออกมาก็บ่สูง นี่ ก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์คือกันนะครับ สงสัยข้อใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ